สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่โย รอบที่สอง มื้อนี้ ผมก็บ่ได้โทรไปหาเราหรอกครับ แต่ว่าพี่โยเป็นคนที่ว่าทักมาหาผม เล่าฝันอีกแล้วครับ ฝันว่า เราเนี่ยได้ไป ทำพิธีขอเลขกับ ปู่จำลอง เดี๋ยวงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ผมขอหยอดนิดเดียว งวดเมื่อกี้เนี่ยพี่โยเนี่ย แกก็เน้นเลข3ตัวเหมือนกันนะกับปู่จำลอง ก็ ไม่ได้ถูกเลข3ตัว ถูกแค่2ตัวคือเลขบนคือ93มื้อนี้ พี่โยเพิ่นฝัน เกี่ยวกับปู่จำลองอีกแล้ว เพิ่นก็เลยว่า หรือว่าข่อยจินตนาการคิดเรื่องเลขหลายบ่ข่อยก็เลยว่าเอามาฝัน เราก็เลยพยายามมาอหย่างน้อข่อยคือฝันดูแท้น้อเกี่ยวกับปู่หรือว่าข่อยคิดเรื่องเลขในหัวข่อยรับลงปั๊บฝันแต่เรื่องปู่จำลอง หรือตื่นแล้วลืมมือตาปั๊บก็เห็นแต่เรื่องเลข นี่คือเป็นคำพูดของพี่โย แต่ว่าเพิ่นฝันน่ะ ไม่ใช่ฝัน ไปทั่วทีปใด ฝันว่าตัวเองได้ไปนั่งอยู่ข้างๆปู่จำลอง ตอนที่ว่าปู่จำลองกำลังทำพิธีนั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้า แต่ในเรื่องจริงเนี่ยคือไม่เคยเข้าไป ในป่าช้ากับเราดอก เพราะว่าปู่จำลองคือคำสั่งเด็ดขาดคือไม่ให้ใครเข้าไปครับ เพราะว่ามันบอดี้มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ใช่ไหม ก็เลยไม่มีใครเข้าไปกับปู่จำลอง เรื่องจริง แต่วันที่ความฝันคือจู่ๆ ตัวเองได้เข้าไปกับปู่จำลองไปนั่งข้างๆปู่จำลองเลย ช่วงเวลาในความฝันคือมันมืดเนาะถ้าบอกถึงกับประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลยได้แหละในความฝัน ขออนุญาตเล่าความฝันให้เต็มๆหลังจากที่ว่าเลขออกแล้วครับ พี่โย เพิ่นมาฝันว่า ปู่จำลองเนี่ย ชวนให้พี่โยเนี่ยถือขันหมากขันผู้ ขันไอ้ เขาของที่ว่าจะไป ทำพิธี พี่โยก็ถือของครับเดินตามปู่จำลองเข้าไปในป่าช้า พี่โยครับ ในความฝันนี่คือ กลัวมาก กลัวมากๆล่ะเพราะมันมืดเนาะมันมืดด้วยล่ะ กลัวแต่ก็ยังเข้าไปอยู่ แต่พอหอดเข้าไปแล้วครับมันจะเป็น อันนี้คือพี่โยไม่เคยเข้าไปนะครับ แต่ในความฝันเนี่ยพี่โยบอกว่า ตอนที่ย่างเข้าไปในทางเนี่ยมันจะเป็นทางเล็กๆเข้าไปเหมือนกับตาเฮาแบบ ย่างดูๆแล้วมันจะเป็นห้องมันจะเป็นเหมือนกับถนนคนเดินใช่ไหม มันเป็นถนนคนเดินคือเฮาขายของไหนไม่ใช่มันจะเป็นแบบเหมือนทางน้อยๆเหมือนคนเดินบ่อยๆแล้วก็มันจะเป็นทางเล็กๆเข้าไป ปู่จำลองเดินนำหน้าพี่โยเดินตามหลังเดินเข้าไปซึ่งไม่ได้ใช้ไฟสายนะ ไม่ได้ใช้ไฟสาย ไม่ได้ใช้ไฟสาย คือย่างเข้าไปตามปู่ครับ เวลาประมาณสักทุ่มสองทุ่มนี่แหละย่างเข้าไปแล้ว บัดพ่อหอดเข้าไปข้างในครับมันจะเป็นเหมือนกับลานเหมือนกับโพน เป็นเหมือนกับโพน อยู่หน้าเข้าเลยครับเหมือนกับ ก้อนดินแข็งๆเลยล่ะ ปู่จำลองก็ขึ้นไปนั่งอยู่ บนโพนที่ว่ามันเป็นแป้นน่ะแล้วก็พี่โยก็ขึ้นมานั่งด้วยมันจะเป็นเหมือน โพนใหญ่ๆอ่ะประมาณสัก3x3 สินะเป็นโพนแล้วก็ข้างๆจะเป็นต้นไม้ แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่โพนนะครับมันเป็นเหมือน หลุมฝังศพแล้วก็เขาเอาดินกบครับมันกลายเป็นแบบสูงๆแล้วก็ต้นไม้ เกิดเต็มเลยอยู่ข้างๆ สรุปว่าในความฝันนี่คือพี่โยกับปู่จำลองคือขึ้นไปนั่งบนหลุมศพ ขนขี้ลุกเลยอันนี้คือความฝันนะ พี่โยกันนั่งข้างๆปู่จำลองก็จุดเทียนจุดธูปแล้วก็ นั่งทำพิธี นั่งไปสักพักหนึ่งครับ พี่โยขนคิงลุกลมหวนเย็นๆเขามาแบบเย็นละเยือกเลยล่ะ พี่โยเหมือนได้ยินว่ามีใครมาเรียกตัวเองไงล่ะ เอิ่นประมาณว่าโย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 ประมาณนั้นนะครับ ขนาดผมบอกซื้อในยังขนคิงลุกเลย ได้ยินอ่ะได้ยินสักพักหนึ่งแล้วจู่ๆน่ะพี่โยได้ยินเหมือนกับตัวเลขอ่ะ ตัวเลขที่ว่าโอ้ยขนคิงลุกอะไรคือพี่โยน่ะเพื่อนบอกว่าเพื่อนได้ยินเสียงที่เขาบอกมาน่ะมันเป็นตัวเลขอ่ะ903ตอนแรกน่ะได้ยินคำว่าโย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 น่ะชื่อเจ้าของแต่ว่าไม่ได้ขานรับนะ แล้วก็ได้ยิน เหมือนตัวเลขเข้าหูมาก็คือ903แล้วสักพักนึง ได้ยินเสียงคนอื่นชื่อเจ้าของอีกแล้วก็ได้ยินตัวเลข คือ906สักพักนึงก็มีคนเอิ่นชื่อเหมือนโยโยโยแล้วตามท้ายมาด้วยเลข703นี่คือเลขที่พี่โยได้ยิน ในความฝันในป่าช้า903รอบแรก906รอบ2 703น่ะรอบ3ที่พี่โยได้ยินผ่านหูเลย ปกติก็คือปู่จำลองจะไปนั่งทำพิธีแล้วปู่จำลองจะได้ยินเต็มหูนะ ปู่จำลองจะได้ยินเองแต่นี่คือ พี่โยฝันว่าตัวเองได้ไปนั่งร่วมพิธีกับปู่จำลองแล้วได้ยินผ่านหูคือเลขที่ว่าผมว่าไปนะครับ903 906 703นี่คือตัวเลขที่ว่าพี่โยแกได้ยินในความฝัน แกบอกว่าแกตื่นเต้นแห่งไหนตื่นเต้นหลังจากที่ว่า ได้ยินตัวเลขแล้ว พี่โยแกสะดุ้งตื่นเพราะว่าแกกลัวมากได้ยินน่ะเสียงแต่คนอื่นโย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 น่ะโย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 น่ะคือ พยายามจะไม่หันซ้ายหันขวานะเพราะว่ามันมืดแล้วก็นั่งเนี่ยนั่งแบบ นิ่งมาก กลัวมากเลยกลัวมากในความฝันแกว่าแกฝันประมาณนั้นเลยครับ ทั้งๆที่ว่าไม่เคยเข้าไปในป่าช้าทำพิธีกับ ปู่จำลองเลยไม่เคยเข้าไปเลย ก็เคยบอกอยู่ว่าให้เขาไปเป็นหมู่บ่ให้เขาไปร่วมพิธีบ่ <coughs> คือปู่จำลองไม่เคยพาเข้าไปครับ ปู่จำลองไปทำแค่พิธีแค่คนเดียว นี่คือตัวเลขที่ว่าพี่โยแกฝัน พี่โยเพิ่นกับฝันแล้วก็เพิ่นกับเอาไปบอกกับปู่จำลองเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือตัวเลขที่ว่าพี่โยแกจะซื้อเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขของปู่จำลอง คือ 963 063 พี่โยแกบอกว่าแกฝันงวดที่แล้วก็คือบ้านเลขที่คือ 571 แล้วก็อายุแกคือ 053 นี่คือเลขที่ว่าพี่โยแกจะซื้อ บางคนครับ ฟังอาจจะไม่เข้าใจเนาะมันมีเลขความฝันของพี่โย แล้วก็เลขของปู่จำลอง แล้วก็เลขที่ว่าแกฝันงวดเมื่อกี้ อาจจะหลายตัวหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเฉพาะแค่เลขตัวเลขที่เรา ชอบก็พอ มันอาจจะเป็นหลายหางเพราะว่าแกเอาตัวเก่ามารวมผสมด้วย พูดง่ายๆครับ เลขของพี่โยก็คือ 903 906 703 นี่คือเลขฝันพี่โย แต่ว่าเลขพี่โยแกจะตามก็คือเลข 571 กับ 053 นี่คือแกจะตามของงวดที่แล้ว และก็เลขของปู่จำลองที่ก็แกจะซื้อด้วยงวดนี้ คือเลข 963 063 แล้วก็เลขที่ปู่จำลองบอกล่าสุด จะสินะครับ แล้วก็ 563 503 นี่คือเลขที่ว่าปู่จำลองแกบอกล่าสุดนะ กะบุ้งครับว่ามันจะมาตัวไหนสิเนาะ เอาเป็นว่า เลขตัวใดที่เฮามักเฮาก็ลองจดไว้ครับ อาจจะดูไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทาง ของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 ทุกที่ยังครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับสักใบหนึ่งเผื่อเขาอาจจะได้โชค ขอให้ทุกคนครับ ถูกเลขถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆทุกคนครับผม